กายกับใจไม่เป็นสอง กายกับใจไม่เป็นสอง แม้จะบอกว่าเป็นสิ่งที่แยกจากกันเป็นสอง ระหว่างกาย ชิคิโฮ การทำงานของวัตถุและร่างกาย ใจกับใจ ชิมโป การทำงานของจิตใจ แต่หากมองดูจากทฤษฎีหนึ่งขณะจิต 3,000 แล้ว ในตัวตนของชีวิตเอง ทั้งสองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน วงเล็บไม่เป็นสอง ตั้งแต่โบราณมา ไม่ว่าโลกตะวันออกหรือโลกตะวันตกต่างก็ถกเถียงกันว่า อะไรคือเนื้อแท้ของชีวิต ซึ่งไม่เฉพาะมนุษย์เท่านั้น แต่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ในบรรดาความคิดเห็นเหล่านั้นที่ขัดแย้งกันเองตั้งแต่ขั้นพื้นฐานก็คือ แนวความคิดที่ว่าบ่อเกิดของชีวิตคือสสารหรือวัตถุ วงเล็บทฤษฎีวัตถุนิยม กับแนวความคิดที่ว่าสสารหรือวัตถุนั้นเป็นเพียงแค่เงาของจิตใจ วงเล็บทฤษฎีจิตนิยม แต่เรื่องที่ว่ากายเนื้อสสารกับจิตใจมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนั้นก็เป็นที่เข้าใจกันอยู่แล้วโดยสามัญสำนึก ตัวอย่างเช่น เมื่อเจ็บป่วยไม่เพียงแต่ร่างกายที่ไม่สบาย จิตใจก็รู้สึกหนักอึ้งไปด้วย แต่ถ้าในใจมีความทุกข์อยู่ ก็จะไม่อยากรับประทานอะไร ประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายก็จะพลอยถดถอยลงไปด้วย ตรงกันข้าม ถ้ารู้สึกสนุกสนานกับอะไรสักอย่างแล้ว จิตใจก็จะมีชีวิตชีวา ร่างกายก็จะกระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวาขึ้นเช่นกัน แม้จะยอมรับว่ามีอิทธิพลซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งดังที่กล่าวมานี้ แต่โดยทั่วไปแล้วก็คิดกันว่าร่างกายกับจิตใจแยกออกจากกัน แนวความคิดที่ว่าพื้นฐานของชีวิตคือจิตใจ กับแนวความคิดที่ว่าชีวิตก็คือเพียงการทำงานทางวัตถุของร่างกายเท่านั้น จึงขัดแย้งกันอย่างชัดเจน ทางด้านพุทธธรรม พระสูตรก่อนสัทธัมปุณฑริกสูตร ซึ่งเป็นคำสอนชั่วคราวนั้น เทศนาตามแนวจิตนิยมอย่างที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนจากอวตังสกสูตร ในทางตรงกันข้าม สัทธัมปุณฑริกสูตรเทศนา กายกับใจไม่เป็นสองด้วยทฤษฎี 10 เช่นนี้ สำหรับ 10 เช่นนี้แล้ว สามารถแบ่งได้ว่าลักษณะเช่นนี้คือกาย สันดานเช่นนี้คือใจ ตัวตน พลังการกระทำปัจจัยคือกายกับใจ เหตุกับผลแฝงคือใจ ผลตอบสนองคือกาย ดังที่ธรรมนิพนธ์เรื่องสิ่งสักการะบูชาแห่งการเห็นแจ้งจิต กล่าวว่าในหนังสืออธิบายอรรถกถาสัทธัมปุณฑริกสูตรบทที่ 6 กล่าวว่า ลักษณะก็เพียงอยู่ที่กายสันดานก็เพียงอยู่ที่ใจ ตัวตนพลังการกระทำปัจจัยนั้น โดยตามความหมายแล้วได้รวมไว้ทั้งความหมายของกายและใจ ส่วนเหตุกับผลแฝงคือใจ ผลตอบสนองคือกาย วงเล็บธรรมนิพนธ์หน้า 239 พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่าที่เป็นกายกับใจไม่เป็นสองนั้น เรียกว่าสุดยอดปรัชญาธรรม วงเล็บธรรมนิพนธ์เรื่องบันทึกคำสอนปากเปล่าหน้า 708 เป็นการชี้ให้เห็นว่ากายกับใจไม่เป็นสองนั้น ชี้ถึงลักษณะที่การดำรงอยู่ของชีวิตในขั้นรากฐาน ขณะที่พวกเราเชื่อและสวดมนต์ต่องโงซนแห่งธรรมลึกลับอันยิ่งใหญ่3ประการ พวกเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต ซึ่งจะควบคุมทั้งกายกับใจ ตั้งแต่ขั้นรากฐาน การหลอมเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้งของความเป็นจริงกับปัญญา การหลอมเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้งของ ความเป็นจริงกับปัญญานั้นหมายถึงหลักความเป็นจริงวงเล็บเคียว ที่เป็นตัวตนแท้กับปัญญาวงเล็บชิ ที่ ส่องให้เห็นแจ้งตัวตนหลักหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องการหลอมเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้งของความเป็นจริงกับปัญญา วงเล็บเคียวชิเมียวโงนั้น พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวไว้ว่าความเป็นจริงนั้นหมายถึงตัวตนที่แท้จริงของสรรพสิ่งทั้งปวง ส่วนปัญญาก็คือปัญญาที่ส่องแสงให้ตัวตนที่แท้จริงปรากฏออกมา ดังนั้นเมื่อความลึกของแม่น้ำแห่งความเป็นจริงนั้นกว้างใหญ่และล้ำลึกไร้ขีดจำกัดแล้ว ห้วงน้ำแห่งปัญญาก็จะไหลเรื่อยๆไปอย่างไม่ติดขัด เมื่อความเป็นจริงและปัญญาดังกล่าวนี้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็จะสามารถบรรลุพุทธภาวะได้ในกายนี้ วงเล็บธรรมนิพนธ์เรื่องจดหมายตอบท่านโซยะ ความเป็นจริงก็คือตัวตนที่แท้จริงของปรากฏการณ์ทั้งหลาย กล่าวคือเป็นหลักความจริงที่ธรรมะที่ทุกชีวิตและสรรพสิ่งทั้งมวลดำเนินตามอยู่ ปัญญาก็คือลักษณะที่หลักความเป็นจริงดังกล่าวได้รับการส่องแสงจากปัญญา แล้วปรากฏออกมาให้เห็น ก็หมายถึงปัญญานั่นเอง ภายในการรู้แจ้งของพระพุทธนั้น ทั้งสองสิ่งนี้จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นี่เรียกว่าการหลอมเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้งของความเป็นจริงกับปัญญา สัทธรรมปุณฑริกสูตร ได้เทศนาและเปิดเผยลักษณะของความจริงแท้ของชีวิตดังกล่าวที่พระพุทธรู้แจ้งออกมาอย่างถี่ถ้วนทั้งหมด ในขณะที่พระสูตรก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตรไม่ได้เทศนาเปิดเผยถึงความเป็นจริงแท้ของชีวิตอย่างสมบูรณ์ ดังที่พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า พระสูตรทั้งหลายก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตรไม่สามารถนำไปสู่การบรรลุพุทธภาวะได้ นอกจากความเป็นจริงกับปัญญาจะแยกออกจากกันแล้ว ยังเป็นคำสอนกุศโลบายชั่วคราว แต่ในขณะนี้สัทธรรมปุณฑริกสูตรรวมความเป็นจริงและปัญญาเป็นหนึ่งเดียวกัน จึงสามารถรู้แจ้งถึงพุทธปัญญาสี่ประการ แห่งเปิดชี้ รู้แจ้ง เข้าสู่ และบรรลุพุทธภาวะได้ วงเล็บธรรมนิพนธ์หน้า 1055 พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้นแล้ว สองธรรมะแห่งความเป็นจริงกับปัญญาคืออะไร ก็คือเป็นเพียงอักษรห้าตัวแห่งนัมเมียวโฮเรงเงเคียว ซึ่งเป็นการเปิดเผยว่านัมเมียวโฮเรงเงเคียวนั่นเองที่เป็นการหลอมเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้งของความเป็นจริงกับปัญญา และพระนิชิเรนไดโชนินได้นำเอาชีวิตพุทธะแห่งการหลอมเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้งมาเป็นความเป็นจริงกับปัญญานี้มาสร้างเป็นโงะโซนแห่งนัมเมียวโฮเรงเงเคียว นอกจากนี้ การที่พระนิชิเรนไดโชนินกรุณาจารึกโงะโซนให้ ก็เพื่อให้พวกเราประชาชนในสมัยธรรมปลาย สามารถบรรลุพุทธภาวะได้ด้วยการหลอมเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้งของความเป็นจริงกับปัญญา โดยมีโงะโซนเป็นความเป็นจริง วงเล็บเคียว ที่จะเป็นปัจจัยสัมพันธ์ ดังที่มีการกล่าวไว้ว่า ที่เรียกว่าโงะโซนก็คือความเป็นจริงที่จะเป็นปัจจัยสัมพันธ์ วงเล็บบทนิพนธ์หกม้วน และมีความศรัทธาเป็นปัญญา วงเล็บชี้ พวกเราจึงสามารถแสดงสภาพชีวิตแห่งการหลอมเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้งของความเป็นจริงกับปัญญาออกมาในชีวิตของตัวตนของตน และบรรลุพุทธภาวะในกายนี้ได้ โดยยึดถือโงะโซนอันเป็นตัวตนที่แท้จริงแห่งการหลอมเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้งของความเป็นจริงกับปัญญาของพระพุทธ เป็นความจริงที่จะเป็นปัจจัยสัมพันธ์ ขอบคุณครับ